เอามาดูท่อนโซโล่กลางครับเพลงนี้อยู่ใน C minor เวอร์ชันของผู้หญิงครับเริ่มต้นด้วยสาย 6 ช่องที่ 6 hammer on มา 8 สาย 5 ช่องที่ 6 มา 8 เหมือนเดิมสไลด์มาช่อง 10 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 8 ติดซ้ำหนึ่งครั้งแล้ว hammer on มา 10 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 8 hammer on มาช่องที่ 10 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 8 ครั้ง ขยับขึ้นมาสาย 2สาย 3 ช่องที่ 8 ปิด off มา 5 มา สาย 2 ช่องที่ 8 ครั้ง ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 8 hammer on มา 10 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 hammer on มา 11 8 11 ครับ สไลด์มาช่องที่ 13 กำลังมาช่องที่ 11 มาช่องที่ 8แล้วขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 10 ทีนี้จะดัน 2 ครั้งขยับ คลายลงมา แล้วมาสาย 4 ช่องที่ 10 8 10 ตัวต่อมาจะเป็นลูก pentatonic ใน C sharp นะครับใน C minor โทษทีครับ มันเป็นช่องที่ 15 hammer on มา 18 สาย 4 ก็จะเป็น 15 7 สาย 3 ก็จะเป็น 15 7 สาย 2 ก็จะเป็น 16 8 สาย 1 ช่องที่ 15 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 18 16 สาย 3 ช่องที่ 17 15 ขยับไปสาย 2 ช่องที่ 16 สาย 3 ช่องที่ 17 15 ขึ้นมาสาย 5 สาย 4 ช่องที่ 17 15 แยก ขึ้นมาสาย4ที่17แล้วลงไปสาย3ช่องที่17แต่ pull off มา15ใหม่ครับ5 2ที่18 6 pull off เป็น6สาย3ช่องที่17 15 2ที่16แล้วมาสาย3ช่องที่17 pull off มาช่อง15สาย4ช่องที่17แล้วลงกลับลงไปสาย3ช่องที่17ครั้ง pull off มา15 สัญญาณ จะเน้น pull off ตรงนี้ครับ ยากนิดนึงครับ ไปช้าก่อน ประมาณนี้ครับจากนั้นก็เป็นคู่8คู่8ก็จะเป็นช่องที่8ใส่5นะช่องที่8แล้วก็ใส่3ช่อง10ไล่ไป8 10 3จากนั้น สาย2ช่องที่18ช่องที่16แล้วก็ถอนช่อง15เป็น15 16 15 hammer on กับ pull off สาย3ช่องที่17 6 17ลงไปสาย2ช่องที่15 6 8นั้นแล้วก็บิดซ้ำ1ครั้งแล้วก็ดัน ขยัก ดันขึ้นไปแล้วก็กลับมาคลายลงมาก็มาดันอีกครั้งนะ คลายลงมา pull off มาช่องที่16ใส่3ช่องที่17ลงไปใส่2 16แล้วลงไปใส่2ที่18ดัน คลายลงมา pull off มาช่องที่6ใส่3ช่องที่17ลงมาใส่2ที่16 hammer on มา18นะ ดัน ตรงนี้จะสะบัดเร็วนิดนึง สาย3ไม่ ถอยไปช่องที่16แล้วไปดัน18ถอยไปช่องที่16 hammer on มา18จากนั้นตัวมันมาขอดที่สาย4ช่องที่17 7 18สาย3ช่องที่16 17แล้วก็ถอนช่องที่16ครับมาออนมา17กับคุณออนกลับครับ ขึ้นมาสาย4ช่องที่18 7ขึ้นไป8สาย3ช่องที่16 7 6 7ลงไป สาย2ช่องที่11 16ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับแล้วมีลูกนิดนึงที่นี่ นี่ก็จะเป็นสาย1สาย2ช่องที่11และบันดันสาย3ช่องที่10จากนั้นก็มาเป็นสาย1ช่องที่13ก็กับ11แล้วก็มาดันสาย1ช่องที่13สะบัดลงมาไป สาย3สาย2ช่องที่13 7 13ประมาณนี้ ประมาณนี้ จากนั้นจะมีลูกท้ายๆนิดหนึ่งครับมาออน11มา13มา13 1ที่11แล้วขึ้นมาสาย2ที่11ทำออนมา13จากนั้นก็ลงมาสาย1ช่องที่13ดัน ถ่ายลงมา11จากนั้นก็เป็นคู่ส่งร้อง สาย1ช่องที่13แล้วมาดันสาย2ที่16ประมาณนี้ครับดูเป็นแนวทางนะครับ